ก็ณดุจนะฮะชื่อณดุจก็ทำรายการ StepGeek มา สาม ปีแล้วกำลังจะเข้าสู่ปีที่ สี่ ซึ่งบทบาทที่เรารับก็จะเป็นพวกพิธีกรนะฮะแล้วก็คนคิดรายการแล้วก็คนคุมภาพรวมนะฮะคล้ายๆกับหลายๆคนคือทุกคนจะช่วยกันคุมภาพรวมหมดแหละแต่เราก็จะดูแลภาพรวมของรายการเป็นหลักเลยและที่สำคัญคือเราเป็นพิธีกรไง
ก็เป็นพิธีกรอยู่กับณดุจก็คือทำกับณดุจมาตั้งแต่ช่วง แรกๆตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย เดิมทีคือเราทำงานกับณดุจมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะแบบว่ามาเจอ StepGeek อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อลูกหมีค่ะ ก็ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังใน StepGeek ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอบคำถามเพจ ช่วยตัดต่อ แล้วก็แพ็คของส่งก็ทำหน้าที่ทุกอย่างเลย
จริงๆถ้าพูดถึงการเริ่มทำ StepGeek จะต้องย้อนไปเมื่อประมาณเกือบเกือบสามปีที่แล้วก่อน สองสามปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ฮะแฟนพันธุ์แท้เอ่อสมาร์ทโฟนแล้วก็ก็แบบเรานั่งดูทีวีอยู่ไงจริงๆตอนนั้นไม่รู้ด้วยมีการแข่งขันไม่รู้ด้วยมีการสมัครแต่มันมีคนพูดกันในในใน Facebook เยอะมากเฮ้ยเนี่ยมีแข่งขันนะเขาแข่งกันอยู่เปิดสี่ช่องห้า เราเลยเปิดไปดูปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยคำถามมันแบบเราตอบได้นะตอนนั้นคือตอนนั้นตอบได้ไงคือเราเราตอบได้นะเราเราทำได้นะเราทำได้ดิอะไรเงี้ยทำไมเราไม่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะทำไมตอนสมัครเราไม่รู้นะก็เลยแบบเหมือนโกรธด้วยแหละโกรธที่แบบเราไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยไม่ได้โกรธพี่ๆกันนะคือพี่ๆเขาก็เก่งกันแต่ว่าหมายถึงโกรธตัวเองที่แบบเราไม่ได้แบบไปแข่งสุดท้ายก็เลยชวนคุณโยโย่ซึ่งทำงานด้วยกันมาหกปีแล้วเนี่ยมาทำ StepGeek ด้วยกันในวันแรกแล้วปรากฏว่ามันมันมันเปรี้ยงคือมีคนชอบรายการเราเยอะมากนะ
แรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะ ที่รู้จักกับพี่ณดุจก็ เราดู เอ็ม วี เพลง เพลงหนึ่งที่ฉลองครบรอบหนึ่งล้านวิว แล้วก็ในเวลาต่อมาก็ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับพี่ณดุจชักชวนมาทำ เอ่อ ทำรายการ
แล้วแบบณดุจเขาอยากที่จะทำเกี่ยวกับมือถือเกี่ยวกับลง YouTube อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ชวนเราเข้าไปทำนั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ รู้สึกยังไงคือเราก็อย่างเรานี่คือทำมาตั้งแต่แรกเลย อยู่กับณดุจแล้วก็เริ่มมีน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมีน้องมุกน้องพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา คือรู้สึกว่าทุกคนแบบทำงานกันด้วยความจริงใจ แล้วก็มันอยู่กันเหมือนครอบครัวเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงสามปีที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ที่จริงๆแล้วมันมันดีนะ มันมีความรู้สึกที่แบบเราได้ทำอะไรที่เราชอบแล้วก็มีคนยอมรับเรามากขึ้นว่าสิ่งที่เราพูดบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ในวันเนี้ยทุกคนก็พูดแล้วว่ามันโอเคมันใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำรายการที่เราชอบแล้วก็ มันก็มี สิ่งที่มันแบบเข้ามาเยอะแยะเนาะคือรายการเราพอมันเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่แบบเข้ามา ทั้งที่แบบดีแล้วก็ไม่ดีอะไรเงี้ยก็เข้ามาแล้วก็ทำงานด้วยกันไปอะไรเงี้ยก็เกิดเรื่องต่างๆมาก
รู้สึกไงกับ StepGeek ในช่วงสามปีที่ผ่านมา
มันเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะที่ที่เราได้เจอกันว่าคือเราอะผ่านอะไรมาเยอะเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเขาก็จะแบบคอยช่วยเหลือคอยแบบเฮ้ยพี่โยโย่แบบเออเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไร ติดขัดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะ ทำให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นจากเด็กวัยรุ่นกะโหลกกะลาคนหนึ่ง ทำให้คิดเป็น สอนการใช้ชีวิตทุกอย่างถือว่ามากจริงๆ รู้สึกประทับใจ รู้สึกอบอุ่นกับมิตรภาพกับความรู้สึกดีๆที่ได้รับ
สามปีผ่านมาเป็นความสุขนะ ก็ได้เจอทีมงานดีๆ จะสังเกตว่าทีมงานเราส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ครบทุกคนนะ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีออกไปบ้างก็คือ อาจจะออกไปเรียนต่อ ออกไปทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ จะเป็นส่วนใหญ่ ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าบางครั้งมันเกิดความรู้สึกที่แบบ พอละ แบบไม่เอาละ เลิกละ จริงๆ เราโดนกระหน่ำตั้งแต่ตอนที่สามนะ ตอนนั้นก็โดนเละ เละเลยนะ คือเละจนแบบเลิกทำ เลิกทำ StepGeek ไปเลย ตั้งแต่ อี พี สาม เลย เลิกทำไปเลย แล้วก็มันมีเพื่อนนะฮะ สองคนที่เข้ามาบอกว่า เฮ้ย เขาดูรายการเราอยู่นะ ทำไมเลิกทำล่ะ อะไรเงี้ย แล้วแบบ เฮ้ย มีคนดูด้วยเหรอ อะไรเงี้ย แบบ มีคนรู้จักเราด้วยเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้ อะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาก็เชียร์เรากลับมาทำนะ เราก็เลยกลับมาทำนะ แต่ว่าสิ่งที่แย่สุดก็คือประมาณช่วง อี พี หลังจากสาม ประมาณ ประมาณ อี พี เจ็ด อะไรเงี้ย ก็จะเริ่มมีคนที่แบบแฝงผลประโยชน์เนี่ยเข้ามา อะไรเงี้ย เข้ามาในช่วงนั้น แล้วมันก็เกิด เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายเนาะ ในช่วงที่เกิดเวลาขึ้นมาในช่วงนั้น แล้วก็ คือปัจจุบันมันก็ไม่อยู่แล้วแหละ คือทุกอย่างก็ผ่านไปแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ดี ก็คือกลุ่มที่แบบเรามองแล้วว่า เออ ทุกคนก็ลงความเห็นว่าคิดเหมือนกันนะ อะไรเงี้ย เขาก็มองว่าเราทำถูกต้องแล้วที่รายการเราจะต้องเดินหน้าต่อไป โดยที่อาจจะต้องสูญเสียบางอย่างออกไปเท่านั้นเอง
คือทุกคนน่ารักมากๆ แต่ว่ามันบางทีมันก็มีเรื่องเลวร้ายบ้าง แต่ว่าเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นมันก็ผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็ทุกคนอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดี
พูดถึงสิ่งดีๆไปแล้วเนาะ แล้วก็พูดถึงสิ่งแย่ๆมั่ง ถามว่ามีไหม มันก็มีค่ะ เราทำงานกับผู้คนหลากหลาย สิ่งแย่ๆที่ผ่านมา ก็ผ่านมา และมันก็ผ่านไปแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกยินดีนะ ที่ผ่านไปไวขนาดนี้
คือในช่วงที่มันแบบเราแบบต่างก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาเนี่ย คือเราเกิดการแบบ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากฮะ ซับซ้อนมาก คือเรื่องมันแบบซับซ้อนจริงๆ กลายเป็นขำแล้วนะ ก็คือมันเรื่องมันซับซ้อนนะฮะ แล้วคือเราเจอแบบ คือมันไม่ใช่แค่เราที่เจอเรื่องแย่ๆจากคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเจอเรื่องแย่ๆเหมือนกับเราแล้ว มัน มันให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่โดนคนเดียวนี่หว่า คือมันก็มีคนที่แบบที่เจอเรื่องราวต่างๆแบบนี้เข้ามา ซึ่งแต่มันก็โอเคตรงที่ว่าทุกคนก็ผ่านมันมาได้อะไรเงี้ย ผ่านมันมาแล้วก็พยายามตั้งใจที่จะทำงาน คือมันทำให้เราเกิดความท้อเลยนะ แบบพอเหอะ อยู่เถอะ แบบไม่ไหวแล้วอะ คือทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ทั้งที่แบบเราแบบต่างก็แบบทำงานกันด้วยความแบบจริงใจอะไรเงี้ย ทำงานด้วยความรู้สึกแบบ เราทำงานด้วยความสนุกอะฮะแต่ว่าเราก็มาเจอเรื่องแย่จากคนคนหนึ่งเข้าไปซึ่งคนกลุ่มนี้กับรวมถึงตัวเราเองก็ คิดว่าเราต้องเดินต่อโดยการที่แบบ แยกให้ชัดเจนว่า เขากับเราไม่ได้เกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาทำงานสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดคนยังมองว่าเกี่ยวข้องกันเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะพาดพิงถึงเราด้วยซึ่งมันก็ไม่ดีใช่ไหมแต่พี่เรามองว่าต่างคนต่างแบบ ทำแยกชัดเจนดีกว่าเนาะส่วนเรื่องแย่ๆมันผ่านไปแล้วก็ ก็ไปเถอะก็ผ่านไปซึ่งนั่นน่าจะดีกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะขอฝากรายการ StepGeek season สี่ด้วยนะคะ ซึ่ง ซีซั่นนี้พวกเราก็ปรับปรุงรูปแบบรายการใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์เสียง sound หรือแม้กระทั่งคอนเซปต์ของรายการ ซีซั่นนี้ก็จะมีความสนุกความมันความฮาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอฝากรายการ StepGeek ไว้ใน หัวใจทุกๆคนด้วยนะ ค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ก็ฝากรายการ Step Geek ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือทุกคนอะตั้งใจทำงานกันมากๆ คือทุกคนทุ่มเทกันมากๆ อยากให้ทุกคนแบบคอยติดตาม ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างนะคะสำหรับคนที่คอยติดตามมาตลอด และไงก็ฝากซีซั่นสี่ที่จะ ออกมาในเร็วๆวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากรายการ StepGeek ห้าปีสี่ฮะต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอนฮะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนรูปแบบการตัดต่อทั้งหมดนะฮะแล้วก็กล้องเนี่ยจะใช้มากขึ้นนะฮะเพราะว่าเราจะไปยืมคนอื่นเข้ามานะฮะมาใช้มากขึ้นเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อแต่ว่าเราอยากให้มันสนุกขึ้นนะแล้วก็แสงเสียงแล้วก็อะไรเนี่ยจะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วกันเพราะว่าเนี่ยอย่างอัดเสียงเนี่ยคุณก็เห็นอยู่ในใช้นี่อัดใช่ไหมฮะก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่าเราก็พยายามใช้เครื่องที่ดีแล้วนะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีต้นทุนนะต้องใช้เงินหน่อยงั้นฝากด้วยนะฮะรายการปีสี่รับรองว่าน่าจะสนุกอย่างแน่นอนนะฮะก็ประมาณนี้เลยยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบสนุกกับมันจริงๆนะในรายการปีที่สี่คือแบบบางครั้งเราก็เกิดความรู้สึกแบบทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ผ่านมาหมดแล้วนะก็ไปด้วยกันปีสี่นะฮะ StepGeek ไปเลย